สวัสดีครับมื้อนี้ Kwang E-Lee สิพาพี่น้องไปเบิงประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานครับ เป็นประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ที่มีอยู่หนึ่งเดียวของประเทศไทยและก็มีอยู่หนึ่งเดียวของโลก เป็นประเพณีดั้งเดิมของชุมชนฟ้าหยาด อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ข้าวตอกคือการเอาข้าวเปลือกเหนียวมาคั่วโดยใส่ไฟอ่อนๆ หลังจากคั่วเสร็จแล้วเนี่ย ข้าวเปลือกก็จะแตกออกเป็นดอกสีขาว เขาเอิ่นว่าข้าวตอกหรือว่าข้าวตอกแตก การเอาข้าวตอกไปสักการะบูชา เป็นการระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระกรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ ขององค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้า ในศาสนาพุทธ แรกเริ่มเดิมที่กะบ่มีผู้ใดมาตกแต่งให้สวยงาม เพียงแต่ว่าเฮ็ดเป็นข้าวตอกติดไม้เพื่อไปถวายสักการะบูชา องค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้าซื่อๆ หลังจากที่ชุมชนเฮ็ดจำนวนหลาย จึงได้ประดิษฐ์ตกแต่งเป็นมาลัยที่สวยสดงดงาม จึงเป็นที่มาของมาลัยข้าวตอก มาลัยข้าวตอกที่ตกแต่งอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เป็นประเพณีหนึ่งเดียวของประเทศไทยและก็เป็นประเพณีถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของโลกอีหลี พี่น้องที่นับถือพระพุทธศาสนามีความเชื่อว่ามาลัยข้าวตอกเป็นการสื่อความหมายแทนดอกมณฑารพ ซึ่งเป็นดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ ที่จะบานเฉพาะในวันสำคัญ ดอกมณฑารพจะบานเฉพาะที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า อันได้แก่ ในมื้อประสูติ ในมื้อตรัสรู้ ในมื้อปรินิพพาน และก็วันที่ทรงแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มาลัยข้าวตอกเป็นประเพณีที่จัดติดต่อกันมาทุกปีทุกปี จะแห่ในมื้อขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสามก่อนวันมาฆบูชามื้อหนึ่ง โดยสิแห่ไปทอดถวาย อยู่วัดหอกองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร มาลัยข้าวตอกที่พี่น้องตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ที่เพิ่นเฮ็ดกันห้อยกันเนี่ยมีอยู่หลากหลายรูปแบบครับ แต่ว่าที่ที่นิยมกันมีอยู่สองแบบครับ คือมาลัยสายฝนกับมาลัยขอ มาลัยสายฝนคือมาลัยที่ห้อยยาวเป็นสาย และก็ตกแต่งให้สวยงาม มีลวดลายต่างๆ ประดับตามรูปแบบเฉพาะของพื้นที่ท้องถิ่น ส่วนมาลัยข้อก็จะห้อยกันเป็นช่อเป็นปล้อง มาร่วมกันเป็นสายคือกัน แต่ว่ามาลัยสายฝนก็จะใหญ่กว่า มาลัยข้อก็จะเป็นข้อน้อยๆร่วมกันหลายๆข้อบ่ว่าสิเป็นมาลัยข้อหรือว่ามาลัยสายฝน ก็เกิดจากการเอาข้าวเหนียวมาคั่วให้แตกเป็นดอก ที่เฮาเอิ้นว่าข้าวตอกแตก หรือว่าข้าวตอก ซึ่งเฮาบ่สามารถจะนับเป็นดอกได้ว่าจำนวนน้อยจำนวนหลายปานใด แต่ว่าถ้าให้จะประมาณการแต่ละช่อแต่ละชุมชนที่เพิ่นเฮ็ดมาบ่ว่าสิเป็นมาลัยสายมาลัยข้อ เข้าใจว่าหลายกว่าล้านเมล็ด คือล้านดอก ต้องใส่ข้าวเปลือกเหนียวจำนวนหลาย เป็นร้อยเป็นพันกิโลค่อยจะสามารถเอามาห้อยเป็นพวงมาลัยได้ใหญ่และก็งดงามส่ำนี้ มาลัยข้าวตอกบ่แม่นงานที่เฮ็ดได้ผู้หนึ่งผู้เดียว มาลัยข้าวตอกต้องอาศัยความร่วมมือความสามัคคีของคนในชุมชน เพื่อที่จะร่วมไม้ร่วมมือในการเอาข้าวตอกมาร้อยเป็นสายเฮ็ดเป็นพวงตกแต่งให้งดงาม ตามธรรมเนียมประเพณีตามศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นของชาวตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร หากพี่น้องสนอกสนใจอยากมาเบิงประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ในสัปดาห์แรก ก่อนจะฮอดวันมาฆบูชาของทุกปี ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องที่สนอกสนใจเข้ามาเบิงได้ อยู่ชุมชนฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีให้เบิงให้แย่งกันทุกปีครับพี่น้องสำหรับผู้ใดที่บ่มีเวลามาตามกำหนดการดังกล่าวสามารถไปเบิงได้อยู่ที่วัดหอกองอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร มีโชว์ให้พี่น้องเบิงตลอดเบิดปี ไปเบิงไปชมไปแย่งนำกันนะครับ มาลัยข้าวตอกของแต่ละปีของแต่ละชุมชนก็จะสวยงามแตกต่างกันไป การสังเกตจะเห็นว่าชุมชนแต่ละชุมชนก็จะมีการพัฒนาลวดลายในการประดับตกแต่งให้มีความสวยงามอลังการดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ละปีก็จะสวยงามขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ฝากพี่น้องนะครับ ที่สนใจมาแวะมาแย่งกันได้ หลังจากเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำครับ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปดีๆที่จะเอามาฝากพี่ฝากน้องในโอกาสต่อไป และในช่วงนี้ก็พี่ให้น้องได้เบิ่งความงดงามของมาลัย ข้าวตอก ไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบนะครับ ส่วน รายละเอียดต่างๆ ก็ให้เบิ่งได้ตามคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชม ขอให้ทุกคน จงมี ความสุขความเจริญครับ ขอบคุณหลายๆครับ